ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ รู้อย่างนี้เป็นคนดีตั้งนานแล้ว เล่มสาม เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุจิตราอ่อนค้อม หนังสือเล่มนี้เป็นคัมภีร์แห่งชีวิต ทำให้คุณเลิกคิดสร้างบาป บทที่สิบเจ็ด โรคที่รักษาไม่หาย จริงหรือ เริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงคุณธรรมของพระปลัดวีระนนท์หรือวีระนันโทภิกขุ แห่งธรรมสถานวิมลธรรม ที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์และในอนาคตกาล อาจารย์ก็จะขอไปเป็นลูกศิษย์ของท่าน ซึ่งอาจารย์ได้เกริ่นไว้ในฉบับก่อนๆ อาจารย์จะไม่เล่าเรื่องปาฏิหาริย์ของท่าน เพราะเรื่องอย่างนี้เป็นปัจจัตตัง คือรู้ได้เฉพาะตน แต่จะเล่าคุณธรรมที่เด่นมากข้อหนึ่งของท่าน คือความเมตตา พระที่เป็นนักปฏิบัติท่านจะเด่นในคุณธรรมข้อนี้ เช่นเดียวกับท่านวีระนนท์ที่ท่านเมตตาต่อคนที่มีทุกข์ มีปัญหา ซึ่งตัวเองเป็นผู้ก่อขึ้น ขอเล่าสักสามรายนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมปลายคู่หนึ่งมาเรียนปรึกษาท่านว่า ฝ่ายหญิงเกิดตั้งท้อง ทางพ่อแม่บังคับให้เอาเด็กออก แต่เขาสองคนไม่อยากทำเพราะกลัวบาป ขอให้ท่านช่วยแนะนำ ท่านจัดการวางแผนให้เสร็จสรรพ คือเมื่อคลอดให้นำเด็กไปฝากเลี้ยงที่สถานรับเลี้ยงเด็กอ่อนพญาไท ซึ่งจะรับเลี้ยงเด็กที่พ่อแม่เอาไปทิ้ง ท่านจัดการเป็นธุระติดต่อให้ด้วย วัยรุ่นสองคนก็ปฏิบัติตาม พอหมดปัญหาเรื่องลูกท่านก็ให้ไปเรียน เขาก็พากันไปเรียนอาชีวศึกษา ซึ่งจบเร็วกว่าเรียนมหาวิทยาลัย พอจบมีงานทำ ท่านก็พาไปทำเรื่องขอเด็กมาเป็นบุตรบุญธรรม โดยเจาะจงขอคนที่เป็นลูกตัวเอง เรื่องก็ลงเอยด้วยความสุข ตายายรักหลานบุญธรรมมาก ซึ่งแท้จริงก็คือหลานที่ตนให้ไปทำแท้งนั่นเอง เรื่องที่สอง วันหนึ่งท่านไปบิณฑบาตแถวหน้ามหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง มีนักศึกษาหญิงสองคนออกมาใส่บาตรคนละถุง คนแรกใส่ถุงที่มัดปากอย่างเรียบร้อยลงไป ซึ่งท่านก็คิดว่าคืออาหารต้มแกงที่คนนิยมนำมาใส่บาตร ส่วนคนที่สองใส่ถุงเสื้อผ้าเด็กอ่อนลงไป ท่านก็ถามว่าทำไมเอาเสื้อผ้าเด็กอ่อนมาใส่ในบาตร เธอก็ตอบว่าจะทำบุญไปให้เด็ก ขอให้ท่านช่วยรับไปด้วย ท่านก็คิดว่าคงมีน้องหรือหลานตายกระมัง พอกลับถึงวัดท่านก็เตรียมฉัน จึงยกถุงเสื้อผ้าเด็กอ่อนออกก่อน แล้วยกถุงอาหารออกมาแก้ดู สิ่งที่อยู่ในถุงทำให้ท่านต้องคิดหนัก นั่นคือเป็นเด็กทารกขนาดโตกว่ากำปั้นนิดหนึ่ง อวัยวะครบครัน คะเนว่าเพิ่งตายใหม่ๆ แวบหนึ่งท่านคิดจะทำกุมารทอง เพราะมีตำราทำกุมารทองอยู่ แต่แล้วสติก็บอกว่า ถ้าทำกุมารทองเท่ากับกักขังวิญญาณเขาไว้ไม่ให้ไปเกิด จึงไม่คิดทำกุมารทอง และให้สัปเหร่อนำไปฝัง นักศึกษาสองคนที่มาใส่บาตรท่าน คนไหนเป็นแม่เด็กให้ไปเข้ากรรมฐานด่วนเลย อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลไปให้ลูกของหนูด้วย มิฉะนั้นเขาจะต้องจองเวรกับหนูที่บังอาจไปฆ่าเขา เรื่องที่สาม เด็กสาวคนหนึ่งถูกแม่พามาหาท่าน บอกว่าลูกสาวท้อง ขอให้ท่านช่วยแนะนำคลินิกที่รับทำแท้งให้ด้วย ท่านบอกว่าท่านไม่แนะนำให้ทำแท้งเพราะเป็นบาป พระพุทธศาสนาจะไม่เห็นด้วยกับการทำแท้งอย่างเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใด ท่านก็ขอร้องว่าให้เอาเด็กไว้อย่าไปฆ่าเขาเลย แม่เด็กก็โกรธ หาว่าท่านไม่ช่วย ก็เลยพาลูกไปหาคลินิกเถื่อน เพื่อจะเอามารหัวขนออกให้ได้ ภายหลังได้มาเรียนท่านว่าหมอได้ใช้เครื่องดูดออก เด็กก็ไม่ยอมออก หมอจึงบอกว่าเด็กโตเกินกว่าที่จะทำแท้งให้ได้ จึงต้องปล่อยเลยตามเลย เพราะถ้าเอาออกแม่เด็กอาจต้องเสียชีวิต ต่อมาเด็กสาวก็คลอดบุตรเป็นทารกเพศหญิง แต่สมองพิการเพราะได้รับความกระทบกระเทือนจากการทำแท้งโดยวิธีใช้เครื่องดูดออก ยายจำเป็นต้องเลี้ยงหลาน เลี้ยงด้วยความเกลียดชัง กระทั่งหลานอายุได้แปดขวบ เนื่องจากสมองพิการแกจึงเรียนหนังสือไม่ได้ แต่อวัยวะอื่นๆดีหมด ต่อมาไม่นานยายก็ล้มป่วยและกลายเป็นอัมพฤกษ์ ลูกหลานคนอื่นๆไปทำงานบ้างไปเรียนหนังสือบ้าง ก็ได้หลานสาวที่ตนชังน้ำหน้า ช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำ เช็ดอุจจาระปัสสาวะให้ จากหลานชังที่สุดก็เลยกลายเป็นรักที่สุดไป ที่นำคุณธรรมของพระปลัดวีรนนท์มาเล่าก็เพื่อจะเตือนใจวัยรุ่นว่าอย่าใจเร็วด่วนได้ อย่าสร้างทุกข์สร้างปัญหาให้ตัวเองหรือให้พ่อแม่ แล้วก็อย่าเอาปัญหาไปให้พระนะจ๊ะหนูจ๋าลำดับต่อไปเป็นการตอบจดหมาย ฉบับแรกเขียนมาจากคุณสิพร บรรยายถึงอานิสงส์ที่ได้รับจากการสวดมนต์ อาจารย์อ่านแล้วก็ดีใจด้วยอย่างมากๆเลย คุณสิพรมองชีวิตด้วยปัญญา จึงเข้าใจถ่องแท้ถึงความเป็นไปและความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ถือว่าได้ประโยชน์สูงสุดจากการสวดมนต์ ที่ว่าสูงสุดคือ รู้จักปล่อยวางได้ คนที่เขาทุกข์เพราะเขาปล่อยวางไม่ได้ไปจับไปยึดไปบังคับให้เป็นไปตามใจเรา เมื่อไม่ได้อย่างใจก็ทุกข์ สรุปแล้ว คนที่สร้างทุกข์ให้กับเราก็คือตัวเรานั่นเอง ไม่มีใครที่ไหนมาสร้างให้ หนูสวดธรรมจักรและมงคลจักรวาลด้วย อาจารย์ว่าหนูควรจะมีบทไหนควรสวดเสริมอีกด้วยไหมคะ อาจารย์ขอแนะนำให้สวดขันธปริตร วัตตกปริตร กรณียเมตตสูตร และโพชฌงคปริตร บทแรกเป็นการแผ่เมตตาให้สัตว์ทุกชนิด สัตว์ไม่มีเท้า สัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้า และสัตว์เท้ามาก ไม่เบียดเบียนเรา บทที่สอง ป้องกันไฟไหม้ บทที่สาม ผูกมิตร และแผ่เมตตาให้กับภูตผีปีศาจ รวมไปถึงสรรพสัตว์ทุกตัวตน บทที่สี่ เป็นการสวดป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ทุกบทเป็นพุทธพจน์และมีในพระไตรปิฎกค่ะ แต่ทุกอย่างรวมเบ็ดเสร็จแล้วต้องยกความดีงามบุญกุศลทั้งหลายให้อาจารย์ด้วยค่ะ การได้อ่านหนังสือของอาจารย์ของหลวงพ่อท่านและของอีกหลายๆท่าน ตัวหนังสือทุกตัวให้ความสำเร็จแก่ชีวิต รู้สึกเป็นบุญคุณเหลือเกิน อ่านแล้วได้นำมาใช้มาปฏิบัติ เห็นผลแน่นอน เหมือนดังเช่นที่องค์พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าของชาวเราได้ตรัสไว้ว่า รู้ได้เฉพาะตน และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เหมือนเรากินข้าว ใครกินคนนั้นก็อิ่ม ใครกินอาหารดีถูกสุขลักษณะ ร่างกายก็อิ่มเอิบผ่องใส สุขภาพดี ใครกินอาหารไม่ดี เสพของไม่ดี ร่างกายผิวพรรณก็หมองคล้ำ สุขภาพก็เสื่อมโทรม เป็นทุกข์กับการดำรงชีวิต อ่านจดหมายของคุณสิพรแล้วเพลินดีจัง แสดงว่าคนเขียนเขียนอย่างมีความสุข คนอ่านก็เลยพลอยมีความสุขไปด้วย ดีใจที่อาจารย์ก็มีส่วนช่วยให้คนมีความสุข ขอให้คุณสิพรจงเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ส่วนพรที่ให้อาจารย์มานั้น ก็ขอรับไว้ด้วยความขอบคุณยิ่ง และขอพรนั้นจงสะท้อนย้อนกลับไปหาผู้ให้ด้วย ฉบับที่สองเขียนมาจากคุณจีรพันธ์ เล่าเรื่องกรรมที่ประสบมากับตนเองน่าสนใจมากทีเดียว ขอลงให้ทั้งหมดนะคะ ฉบับนี้มีเรื่องจะรายงานอาจารย์และถามข้อข้องใจสี่ข้อค่ะ อาจารย์บอกว่าเขียนแยกเป็นข้อๆจะอ่านเข้าใจง่ายดี หนูเลยไม่อยากถูกอาจารย์ตัดคะแนนจึงแยกมาเป็นข้อๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง หนูได้บริจาคร่างกายให้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นตั้งแต่ปี สี่สอง โดยยังไม่ได้แต่งงานค่ะ แต่หนูอยากรู้เอาไว้บอกลูกหลานเมื่อหนูตายไปว่าให้ทำบุญแค่สวดอภิธรรมสามวันหรือเจ็ดวันก็พอ เพราะศพทางโรงพยาบาลต้องเอาไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่สำคัญที่สุดของการตายคือต้องไม่หลงตาย จิตใจต้องไม่มีโลภะโทสะโมหะในขณะที่ตาย พิธีกรรมต่างๆที่จะตามมาสำหรับเราผู้ที่ตายจึงไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะได้บุญหรือเปล่า ถูกต้องไหมคะ และหนูก็ไม่ห่วง แต่คนไม่ศึกษาต้องห่วงแน่ๆ ถูกต้องอย่างที่คุณจิรพันธ์พูดมาทุกอย่างค่ะ แต่เวลาปฏิบัติมันยากที่จะทำได้อย่างที่พูด เพราะคนที่กำลังจะตายจะมีทุกขเวทนามาก เมื่อเป็นเช่นนี้จิตก็จะมีโทสะ คนที่ฝึกจิตมาดีเท่านั้นจึงจะตายโดยที่จิตไม่มีกิเลสสามตัวนี้ ส่วนคนที่ไม่เคยฝึกจิต คือไม่เคยเจริญวิปัสสนา เมื่อจะตายจะบังคับจิตไม่ให้มีกิเลสไม่ได้เลย อย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีตัวโทสะ แต่ส่วนใหญ่จะมีครบทั้งสามตัวเลย การฝึกจิตจึงมีประโยชน์มากตอนที่เรากำลังจะตายนี่แหละ ต้องฝึกไว้ก่อนจนชิน ถ้ามาฝึกตอนใกล้จะตายก็ไม่มีประโยชน์ เพราะจะทำไม่ได้เนื่องจากไม่เคยคุ้น จิตนี่ฝึกยากที่สุดในโลกเลยนะคะ คนมีบุญบารมีมากๆจึงจะฝึกได้ บุญในที่นี้อาจารย์หมายถึงความดี บารมีหมายถึงความเพียรค่ะ สอง หนูอ่านนารีผลเล่มหนึ่งจบแล้วค่ะ อ่านเจอตอนหลวงพ่อใช้หนี้ที่ไปตอนไก่กว่ายี่สิบตัวตายยกเล้า แล้วได้ฉันยาที่ปรุงโดยเกลือและไข่ขาว หนูจะเอามาใช้บ้างได้ไหมคะ เพราะหนูเป็นโรคกระเพาะเรื้อรัง โดยได้กำเริบหนักปีสี่หนึ่ง ถามหมอ หมอบอกว่าโรคกระเพาะไม่มีทางหายหรอก อ่านเรื่องของหลวงพ่อไปแล้ว ตอนเช้าหนูเดินจงกรม จึงระลึกได้ว่าตนเองเคยเรียนวิชาเกษตรตอนอยู่มสาม มีการสาธิตตอนไก่ของอาจารย์ให้นักเรียนดู และได้มีจัดงานประกวดการตอนไก่ขึ้นด้วย โดยมสามที่เรียนเกษตรทุกห้องต้องส่งตัวแทนเข้าไปประกวดตอนไก่ หนูไม่ได้เป็นคนตอนหรอกค่ะ แต่พวกเราไม่รู้จะเอาไก่มาจากไหน เห็นที่ข้างโรงเรียนมีบ้านหลังหนึ่งเขาเลี้ยงไก่ไว้เยอะ มองจากอาคารลงมาเห็นค่ะ จึงไปซื้อมาจากบ้านหลังนั้น ตัวแทนห้องตอนไก่ไม่สำเร็จหรอกค่ะ ก็ต้องตกรอบ แต่ไก่ไม่ตาย พวกเราจึงปรึกษากัน จึงเอาคืนไปให้เจ้าของเขาเลี้ยงต่อ ไก่คงจะอยู่ต่อไป และตายอย่างเจ็บปวดในที่สุด นี่ขนาดเป็นกรรมที่ร่วมกันทำกับเพื่อนๆ หนูยังปวดท้องแทบตาย โดยตอนปีสี่หนึ่งระลึกไม่ได้หรอกค่ะ มาระลึกได้ไม่กี่วันขณะปฏิบัตินี่เอง ก็ได้ขออโหสิกรรมและแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับไก่ทั้งสองตัวแล้วค่ะ แต่กรรมเรารับต่อไปอย่างมีสติกว่าเดิมค่ะ อาจารย์ขอปรบมือให้คุณจิรพันธ์ค่ะ ที่ปฏิบัติจนระลึกชาติได้ ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรม เราจะจำไม่ได้เลยว่าเคยก่อกรรมทำเวรไว้กับใครที่ไหนเมื่อไหร่ อาจารย์อ่านเพลินเลยค่ะ เห็นภาพพจน์หมดทุกตอน แต่เรื่องที่คุณหมอบอกว่าโรคกระเพาะไม่มีทางหายหรอก อันนี้อาจารย์ขอโต้แย้งค่ะ เพราะอาจารย์เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังมาเกือบสามสิบปี ตั้งแต่อายุยี่สิบห้า ก็มาหายประมาณปีสี่หนึ่งหรือสี่สองหายขาดเลย ขอเล่านะคะ เพราะอาจเป็นประโยชน์กับผู้อ่านท่านอื่นๆ สาเหตุของโรคกระเพาะคือรับประทานอาหารไม่เป็นเวลาบวกกับความเครียด อาจารย์เป็นมากถึงกับต้องกลืนกล้องส่องกระเพาะ สองถึงสาม ครั้ง ทรมานมากเลยค่ะ หมดค่ายาไปหลายหมื่น แต่ก็เบิกได้ จนอาจารย์แพทย์หญิงประภาพันธ์ ซึ่งเป็นเจ้าของไข้ และเป็นแฟนหนังสือของอาจารย์ด้วย ท่านพูดกับอาจารย์ว่า อาจารย์หายได้แล้ว เพราะถ้าขืนเป็นเรื้อรังอยู่อย่างนี้จะกลายเป็นมะเร็งในกระเพาะ ตอนนี้เริ่มมีแผลในกระเพาะแล้วนะคะ อาจารย์สุจิตราก็กลัวสิคะ คิดว่าหายเสียทีก็ดีเหมือนกัน เชื่อไหมคะ อาจารย์เป็นมากถึงขนาดเวลาเขียนหนังสือก็ต้องรับประทานข้าวต้มเละๆไปด้วย เพราะท้องร้องจ๊อกๆอยู่ตลอดเวลา รับประทานอาหารเข้าไปก็หายวาบวาบเหมือนเทปูนซีเมนต์ลงไปในเหวลึกๆ ต้องรับประทานอาหารทุกๆสองชั่วโมง ไม่สนุกเลยค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่ง อาจารย์ต้องการไปเข้ากรรมฐานที่คณะห้าวัดมหาธาตุ ตอนรับศีลแปดจึงขอว่าหากทนไม่ไหวจะขอรับประทานอาหารตอนเย็น เพราะความที่ต้องรับประทานทุกสองชั่วโมง แต่อานิสงส์แห่งการปฏิบัติทำให้อาจารย์ไม่ปวดท้องเลย จึงรักษาศีลแปดข้อได้ครบถ้วน พอออกจากกรรมฐานเข้าประมาณสามหรือสี่วันก็จำไม่ได้แล้วค่ะ เมื่อก่อนอาจารย์ไม่ยุ่งมาก พอมีเวลาก็จะไปเข้ากรรมฐานที่คณะห้าบ้าง วัดอัมพวันบ้าง ยุวพุทธบ้าง ไปเล่าให้คุณหมอฟัง ท่านก็ยิ้มและพูดว่า ก็ตอนปฏิบัติอาจารย์ไม่เครียดจึงไม่มีอาการ จริงอย่างที่คุณหมอพูดมา เพราะออกจากการปฏิบัติอาการก็กำเริบอีก วันหนึ่งในปี สี่หนึ่ง หรือ สี่สอง จำไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนั้นอาจารย์เป็นกรรมการบริหารของยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็นั่งประชุมกรรมการกันอยู่ อาจารย์นั่งติดกับคุณอาพจนา ตอนนั้นท่านอายุ หกสิบ เศษ แต่ยังสาวพริ้งดูเหมือนอายุไม่เกิน ห้าสิบ เป็นผู้หญิงเก่ง เผยแผ่ธรรมะได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก อาจารย์จึงเคารพนับถือในคุณธรรมและความสามารถของท่าน อาจารย์ก็กระซิบกับท่านว่าหนูเป็นโรคกระเพาะเรื้อรังจนถูกคุณหมอสั่งให้หายได้แล้ว มิฉะนั้นอาจกลายเป็นเนื้อร้ายในกระเพาะ คุณอาก็กระซิบตอบว่าที่ต้องกระซิบเพราะกำลังประชุมค่ะ ทำไมอาจารย์ไม่รับประทานกล้วยน้ำว้าบดล่ะ พี่อ่านเจอในสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมของอาจารย์นั่นแหละ อาจารย์ก็นึกออกเลยไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็จัดการทำมาให้หนึ่งถุง อาจารย์รับประทานไปไม่ทันหมดถุงหายเลยค่ะ หายมาได้ สี่ห้า ปีแล้ว รักษายาฝรั่งมาร่วม สามสิบ ปีไม่หาย มาหายจากยาภูมิปัญญาไทยนี่เอง ส่วนวิธีปรุงยาโปรดอ่านในสัตว์โลก หรือในศาลาธรรมโอสถนะคะ จำได้ว่าเขียนไว้หลายครั้ง ขอรับรองว่าชะงัดจริงๆค่ะ คำถามข้อสามและข้อสี่ขอยกไปตอบบทหน้า เพราะต้องเล่าเรื่องท้าวสักกะต่อค่ะ คราวที่แล้วถึงตอนท้าวสักกะตรัสกับพระมหากัสสปะเถระว่า ผู้ที่เข็ญใจกว่าพระองค์ไม่มี พระเถระจึงย้อนว่า ท้าวสักกะเสวยราชสมบัติในเทวโลก จะจัดว่าเป็นคนเข็ญใจได้อย่างไร ท้าวสักกะตรัสตอบดังนี้ อย่างที่พระคุณเจ้าพูดก็ถูกละขอรับ แต่สมัยที่พระพุทธเจ้ายังไม่ทรงอุบัติ กระผมได้ทำกัลยาณกรรมไว้ เมื่อพุทธุปาทกาลยังเป็นไปอยู่ เทพบุตรผู้มีศักดิ์เสมอกันสามองค์เหล่านี้ คือจูรรสเทพบุตร มหารสเทพบุตร อเนกวัณณเทพบุตร ทำกัลยาณกรรมแล้ว ได้เกิดในที่ใกล้กับกระผม มีเดชมากกว่ากระผม เมื่อเทพบุตรทั้งสามนั้นพาพวกบริจาริกาลงสู่ระหว่างถนน เพื่อเล่นนักขัตฤกษ์ กระผมต้องหนีเข้าตำหนัก เพราะเดชจากสรีระของเทพบุตรทั้งสามนั้นท่วมทับสรีระของกระผม เดชจากสรีระของกระผมไม่ท่วมทับสรีระของเทพบุตรทั้งสาม เมื่อเป็นเช่นนี้ใครจะเข็ญใจกว่ากระผมเล่าขอรับ แม้เมื่อเป็นอย่างนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปพระองค์อย่าได้ลวงถวายทานแก่อาตมาภาพอย่างนี้ พระเถระห้ามท้าวสักกะ เมื่อกระผมลวงถวายทานแก่ท่าน กุศลจะมีแก่กระผมหรือไม่ขอรับ มีพระองค์ พระเถระตอบ ถ้ากระนั้นการทำกุศลกรรมก็จัดเป็นหน้าที่ของกระผมสิขอรับ ตรัสอย่างนี้แล้วท้าวสักกะทรงไหว้พระเถระ พานางสุชาดาทำประทักษิณพระเถระแล้วเหาะขึ้นสู่อากาศ ทรงเปล่งอุทานว่า แม้ทานที่เป็นทานอย่างเยี่ยมเราได้ตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะ กลับมาติดตามรับฟัง รู้อย่างนี้เป็นคนดีตั้งนานแล้ว ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุจิตราอ่อนค้อม จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ